สวัสดีครับ สวัสดีวันหลังวันหยุดสงกรานต์กันด้วยนะครับผมมาพบกับ Most Best Car กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมมดหยิบมารีวิวเป็นตัว Toyota Fortuner สองจุดแปด โฟร์ Wheel Drive คันนี้นะครับผมปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นตัว Legender กันเลยทีเดียวนะครับบอกได้เลยว่าคันนี้รถสวยสภาพนางฟ้าไมล์น้อยมากๆเลยนะครับผมขับไปเพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะครับผมตัวนี้ราคาหน้าร้านจะเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่พิเศษสุดๆเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่ทักกับ Most Best Car มาโดยตรงนะครับเราจะขายให้ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรับชมรีวิวภายนอกภายในสำหรับตัว Toyota Fortuner Legender คันนี้กันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารับชมรีวิวภายนอกภายในกันได้เลยนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับผมด้านหน้าจะมาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี Daytime Dimming Light นะครับผมมาพร้อมกับโคมโปรเจคเตอร์นะครับผมด้านล่างนะครับจะเป็นไฟตัดหมอกคู่ล่างเลยนะครับและตัวไฟเลี้ยวนะครับผมจะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ได้ไล่ระดับด้วยนะครับผมกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าสีดำเงานะสวยงามมากๆเลยมาพร้อมกับตัวสีขาวมุกนะครับคันนี้นะครับผมตัวล้อนะฮะจะมาพร้อมกับยางดันลอปนะฮะยางดันลอปปี สองพันยี่สิบ กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะเป็นตัวล้อแม็กอลลอยขอบ ยี่สิบ นะฮะ ลูกค้าเก่าจะใส่เป็นตัวโช้ค Profender ให้ด้วยนะครับผมคันนี้ ตัวหน้ากระจกข้างนะครับผมกระจกข้างจะเป็นมาพร้อมกับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับคันนี้แล้วก็จะตัวจับเปิดจะเป็นตัวจับเปิดโครเมียมนะครับผมมาพร้อมกับระบบ smart key นะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมปรับหกทิศทางหกระดับกันเลยทีเดียวนะครับผมจะเป็นเบาะหนังสีดำตัดขาวนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัว กระจกออโต้ไฟฟ้าสี่บานกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวกระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับคันนี้ อ่าแล้วก็จะเป็นตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้มาพร้อมกับตัวปุ่ม push start นะครับผม ครับผมตัวพวงมาลัย multifunction นะครับผมจะมาพร้อมกับตัวปุ่ม cruise control นะครับปรับความเร็วคงที่กันได้เลยนะฮะแล้วก็จะเป็นเซ็นเซอร์เตือนนะครับผมเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เตือนถอยนะครับผม อ่าแล้วก็จะเป็นเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนนะฮะคันนี้แล้วก็จะเป็นแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยฝั่งคนขับกันด้วยนะครับสามารถรับสายวางสายกันได้เลยนะฮะหรือว่าจะสั่งการด้วยเสียงก็ได้นะฮะคันนี้พิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับไมล์คันนี้จะอยู่ที่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับคันนี้หน้าจอนะฮะจะเป็นหน้าจอเอ่อ touch screen ออกศูนย์เลยนะครับผม Navigator ออกโรงงานนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัว เอส ดี card ได้ถอดเก็บเอาไว้นะครับจะนำมาให้ลูกค้าภายในวันส่งมอบรถนะครับตัวด้านล่างนะครับจะเป็นตัวแอร์ระบบดิจิตอลนะครับผมมาพร้อมกับตัว traction control ลงที่ลาดชันนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวปุ่มปรับ โฟร์ นะครับผมมีปรับ เอช สอง เอช สี่ แล้วก็ตัว แอล สี่ ด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นระบบตัวอ่าคันนี้เป็นตัวอ่าระบบเกียร์ออโต้นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวปรับโหมดนะครับผมจะเป็นตัว eco mode นะครับผม normal mode หรือว่าจะเป็น sport mode นะครับสามารถเลือกโหมดใช้สมรรถนะรถกันได้เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวปุ่ม auto stop นะครับคันนี้แล้วก็จะเป็นตัวปุ่มกันลื่นไถลนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมด้านหลังกันได้เลยครับ ด้านหลังจะประมาณนี้นะครับผมจะเป็นเบาะหนังสีดำตัดขาวนะครับผมคันนี้สวยงามมากๆเลยนะฮะแอร์จะเป็นระบบแอร์ดิจิตอลทั้งคันเลยนะครับคันนี้เป็นแอร์ราวสามตอนนะครับผมอาจจะเป็นตัวช่องเสียบชาร์จไฟด้วยนะครับคันนี้ ด้านบนจะเป็นเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยนะครับผม สองจุดหนึ่ง แอมป์นะฮะแล้วก็ด้านล่างจะเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งร้อย วัตต์เทียบเท่าไฟบ้านได้เลยนะฮะสามารถเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กกันได้ด้วยนะครับผม ครับผมส่วนตัวไฟด้านหลังจะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี นะครับผมไล่ระดับเช่นกันนะครับผมอ่าฝาหลังจะเป็นฝาหลังเปิดปิดระบบไฟฟ้าระบบออโต้นะครับผมภายในห้องโดยสารด้านหลังจะประมาณนี้นะครับผมเบาะแถวที่สามสามารถพับเก็บพับขึ้นได้นะครับผมสามารถพับเก็บไว้ใส่ของก็ได้หรือว่าจะให้ผู้โดยสารนั่งก็ได้นะครับผมเหมาะสำหรับเป็นรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งกันเลยทีเดียวนะครับผมตัวด้านล่างนะจะมาพร้อมกับตัวโช้ค Profender นะครับผมสี่ต้นกันเลยทีเดียวนะลูกค้าเก่าแถมมาให้นะครับ ด้านหลังจะประมาณนี้นะครับผมจะเป็นเบาะหนังสีดำตัดขาวนะครับผมสวยงามมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะฮะอ่าตัวนี้จะเป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้าเลยนะครับผมปรับหกทิศทางหกระดับกันเลยครับจะมาพร้อมกับตัวแอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารนะครับผมคันนี้คอนโซลด้านหน้าจะสลักคำว่าโลโก้ Fortuner นะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับผมตัวคอนโซลนะฮะอ่าพิเศษมากๆเลยนะครับสำหรับอ่าลิ้นชักใส่คอนโซลนะฮะสามารถอ่าเก็บรักษาอุณหภูมิได้ด้วยนะครับสามารถแช่เครื่องดื่มกันได้เลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวช่องแอร์นะฮะ จะมีแอร์ออกมาตรงนี้นะครับผมสามารถเก็บรักษาอุณหภูมิกันได้ด้วยนะฮะอ่าลืมบอกไปนิดนึงครับผมตัวนี้นะครับผมอ่าเครื่องเสียงจะเป็นเครื่องเสียง เจ บี แอล ทั้งชุดเลยทีเดียวนะครับผมคันนี้ แล้วก็จะเป็นอ่ะตัวนี้ครับผม เจ บี แอล ติดรถนะครับผม ติดออกมาจากศูนย์เลยนะครับผมทั้งชุดทั้งเซตเลยนะฮะทั้งคันเลยครับคันนี้ ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมนัดวันมาดูนัดวันมาจองรถกับตัวอ่า Most Best Car มาโดยตรงได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้รับชมรีวิวภายนอกภายในสำหรับตัว Toyota Fortuner Legender คันนี้กันไปนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้รถสวยสภาพนางฟ้าไมล์น้อยมากๆเลยนะครับผมและพร้อมส่งมอบนะครับประหยัดกว่าป้ายแดงไปถึงหลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับผมสามารถเทียบเท่าป้ายแดงกันได้เลยนะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจไม่ว่าจะเป็นรถยนต์คันนี้รุ่นนี้หรือว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นอื่นๆนะครับสามารถทักมาหากับ Most Best Car มาโดยตรงได้เลยนะครับผมทางมดมีรวมรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับรวมมากสูงสุดถึง สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ยังมีตัว Toyota Fortuner นะครับทั้งหน้ายักษ์หน้าแชมป์หรือว่าจะเป็นตัว New Fortuner นะครับผมรวมมากสูงสุดถึง ยี่สิบ คันกันเลยทีเดียวนะครับผมยังไงนะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับทักนัดวันมาดูนัดวันมาจองรถกันได้เลยนะครับผมติดตามทาง Most Best Car ได้ในทางแฟนเพจ Facebook หลักนะครับผมเป็นช่องทางการติดต่อนะครับแฟนเพจ Facebook หลักจะชื่อ Most Auto Best Car นะครับผมหรือว่าจะเป็นทางช่อง YouTube นะครับผมอาจจะชื่อ Most Best Car รถมือสองนะครับผมหรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับผม ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เก้า นะครับผมหรือว่าจะโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เก้า เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนี้เลยนะครับผมสามารถติดต่อกันมาได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้นะครับผม ผมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดการอัปเดตรถยนต์ข้อมูลคันใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับผมยังไงทักวันนัดวันมาดูนัดวันมาจองรถกับ Most Best Car มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มดขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ